TheFameThailand วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก 3 เมนเทอร์ เมนเทอร์คนที่ 1 แอตตาครอฟนางเอกคนแรกของ Roger Films มีดีกรีความเป็นนางแบบทั้งในเกมและในชีวิตจริง จนได้รับสมญานามว่า Queen of Pose ถ้าสร้างได้สวยแค่นี้พิมพ์สุดกงเท่าไหร่ก็หาผัวไม่ได้หรอกค่ะน้อง เมนเทอร์คนที่2 ดีเจตีตี้ อดีตดีเจแคมฟร็อกชื่อดัง ผู้มีผลงานมากับ Roger Films มากมาย และเป็นต้นแบบเสียงพากย์ผีกรงโบ จนเป็นปรากฏการณ์แห่งวงการภาพยนตร์ The Sims
ถ้าหนูมีความสามารถในการสร้างตัวละครซิมได้แค่นี้ พี่แนะนำให้หนูเอาคอมไปจุ่มน้ำดีกว่าค่ะ
และเมนเทอร์คนที่ 3 ชาคริตเปลี่ยนแสง นักแคสเกมดาวรุ่งชื่อดังของ Roger Films ที่สร้างผลงานการแคสมาแล้วมากมาย ผู้ซึ่งมีวลีเด็ดติดปากก็คือ พวกเธอ
ใช้มอดแต่งซิมน่ะพี่ไม่ว่า แต่มันดูปลอมมากไปพี่ก็ไม่ชอบ
จากเมนเทอร์ทั้ง 3 คนเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะสามารถเอาชนะแคมเปญในแต่ละสัปดาห์ได้ใน TheFameThailand